สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีสัปดาห์นี้นะคะ ป้าชีจะทำ น้ำพริกปลาร้าค่ะ เดี๋ยวทำน้ำพริกปลาร้าแล้วก็ไปวัดพร้อมๆกันกับป้าชีเลยนะคะ ส่วนผสมค่ะ พริกสด ปลานิล มะนาว มะม่วงเปรี้ยว กระเทียม หัวหอม และที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าค่ะ เราจะคั่วพริก หอม แล้วก็กระเทียมนะคะ จนมันสุกค่ะ ใส่ปลาร้าค่ะ หอมน้ำปลาร้ามากๆเลย โอ้ย สุกแล้วค่ะ ใบบัวบกสดๆเลย และนี่คือหน้าตาของน้ำพริกปลาร้าพร้อมปรุงรสค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่ะ เรามาปรุงรสน้ำพริกปลาร้า แล้วก็ลวกผักบุ้งไปวัดกันค่ะ เวลาเราลวกผักนะคะ ถ้าเราอยากให้ผักยังสีแบบสวยงามแบบนี้นะคะ พอเราเอาขึ้นจากน้ำร้อนแล้วอะค่ะ ให้เราเอาใส่น้ำธรรมดาค่ะ ที่มีอุณหภูมิเย็นกว่าทันทีนะคะ ผักก็จะสีไม่คล้ำค่ะ น้ำพริกนี่ถ้าใครชอบสีเขียวนะคะ ก็ให้ใช้พริกสีเขียว ใครชอบสองสีก็ใช้ทั้งเขียวทั้งแดงได้เลยนะคะ มาถึงวัดแล้วค่ะ นี่ ใบบัวบกผักบุ้งลวก ลิ้นจี่ และ น้ำพริกปลาร้า หอม
สุขทุกข์ ถึงหมด จะสิ้น แสงแสนนิพพาน อันที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น
โซนน้ำพริกค่ะ ถ้วยใหญ่คือของป้าค่ะ หมดแล้ว
เอากดไว้กดกด
เอางี้เดี๋ยวกดมันไว้
กดไว้ ไอ้กดไว้
เดี๋ยวกดมันไว้แล้วโบจัดการ
อย่าอย่าอย่าให้มือโดนมันนะ
ก็นั่นนะถึงกลัวมันอยู่นี่
เอากดกด
เอากดกด
กดไว้ นั่น
นี่มาเดี๋ยวจะช่วยชีวิต <laughs> มดก็อ๋อเห็นแล้วมดอะ
เห็นมดป่ะ
มดกัดปีกเธอ อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับน้ำพริกปลาร้าของป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ